สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วค่ะ ทางช่อง Warunee Channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันการสร้างเสื้อคอจีนคอตั้งไทยจิตรลดา สร้างกันแบบในตัวนะคะ สร้างยังไงมาเริ่มกันเลยจ้ะ เรานำเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ แพทเทิร์นที่เราสร้างเสร็จแล้วนำไหลเข้ามาชนกันอย่างนี้เลยค่ะ นำไหลเข้ามาชนกัน อย่างนี้นะ นี่เป็นชิ้นหน้า เส้นกลางหน้าที่เราเคยติดกระดุมนะคะ อันนี้เป็นเส้นกลาง เรานำชิ้นไหล่ชิ้นหลังมาวางทบอย่างนี้เลยจ้ะ วางทบเลย เราวัดคอลึกออกมาจากเส้นคอนะคะ วัดลงมาหนึ่งเซนครึ่งนะคะหนึ่งเซนครึ่งหนึ่งเซนแล้วเราก็ขีดฉากไปเลยจ้ะขีดตั้งฉากไว้เลยนะ วัดคอกว้างออกมาจากฐานคอนะคะหนึ่งเซนครึ่งเหมือนกัน แล้วเราก็ขีดเส้น ขีดเส้นตรงหากันเลยจ้ะ ในกรณีที่เราจะทำเสื้อที่ติดกระดุมหน้านะคะ ที่ติดกระดุมหน้าคอจีนเขาเราจะไม่ให้ชนกัน ถ้าชนกันก็จะอยู่ประมาณที่เส้นที่ที่กลางหน้าอย่างนี้ เราจะไม่ชนนะคะ เราจะให้ห่างออกจากเส้นกลางหน้าประมาณไม่ถึงครึ่งเซนนะคะ ไม่ถึงครึ่งเซนดี จี๊ดหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ให้ชนกันอย่างนี้จะไม่สวย จะไม่ค่อยนิยมกัน เราจะวัดออกมาจากเส้นกลาง ประมาณสักสองขีดนะจี๊ดหนึ่งค่ะ แล้วเราก็วัดแล้วเราก็ขีดขึ้นมาหาเส้นหางคอเลยค่ะ เราก็จะได้เส้นนี้นะ พอเราได้เส้นนี้เสร็จปุ๊บเราจะแบ่งครึ่งนะคะ จากเส้นไหล่มาหาเส้นคอที่เราขีด จากเส้นไหล่มาหาเส้นคอตรงนี้ที่เราขีดได้เท่าไหร่เราจะแบ่งครึ่ง เส้นนี้จะอยู่ที่สิบเอ็ดเซนนะคะ แบ่งครึ่งก็จะอยู่ที่ห้าเซนครึ่ง ให้ห้าเซนครึ่งปุ๊บเราขีดเส้นฉากเลยค่ะ ขีดเส้นฉากเลยนะ ขีดเส้นฉากเราจะได้เส้นนี้ เราวัดจากเส้นที่เราขีดเอาไว้นะคะ ลงมาสองเซนนะคะสองเซนครึ่ง เราเราขีดอย่างนี้เลยค่ะ เราจะมาโค้งคอ เส้นที่คอเราวัดออกมาจากเส้นฐานคอนะคะหนึ่งเซนครึ่ง เราจะโค้งคอหลังก่อน เราโค้งคอหลังก่อนนะคะ ใช้ไม้บรรทัดเลยค่ะ ไม้บรรทัดอยู่เคิร์ฟเรานี่แหละ หัวนกแก้วนี่แหละค่ะ เส้นหลังนะคะ เราจะวัดจากเส้นฐานคอด้านหลังลงไปประมาณ ศูนย์จุดห้า เซน หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซนก็ได้นะคะ จะไม่เกินนั้นนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ วัดลงมาคอข้างหลังลึกนะคะ ศูนย์จุดห้า เซนหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ จะไม่เกินนั้น เราโค้งคอหลังเลยค่ะ พอเราโค้งคอหลังเสร็จนะคะ เราก็จะมาโค้งคอหน้า การที่เราโค้งคอหน้านะคะ เราจะให้เส้นให้ไม้บรรทัดตรงจุดนี้เลยค่ะ ที่เราลดวัดลงมาสองเซนกับเส้นด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราจะโค้งคอหน้า นี่ค่ะ เราวางเลยค่ะ วางให้เข้าระนาบกันเลยนะ วางไม้บรรทัดหัวนกแก้วให้เข้าระนาบกัน เราก็ขีดเส้นไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เส้นที่เราโค้งคอนี้ได้แล้วนะคะเส้นนี้เราจะแบ่งสามช่องจากเส้นไหลมาหาเส้นนี้เราจะแบ่งเป็นสามช่วงนี่ค่ะสามช่องเท่าเท่ากันหารสามค่ะ เท่าเท่ากันเราจะได้อย่างนี้เส้นนี้ เน้นเส้นให้เข้าแบบเข้มๆก่อนจะได้มองเห็นนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราจะมาสร้างคอเราจะใช้ช่องที่หนึ่งคือเส้นตรงนี้นะคะเราจะขีดขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ เราจะวัดออกมาจากเส้นคอที่เราวาดตรงนี้นะคะออกมาสองเซน สองเซนนะคะ จุดไว้เลยค่ะสองเซนอยู่ตรงนี้เราจะใช้ไม้บรรทัดโค้ง ขีดเลยค่ะ ขีดจากจุดแรกเลยนะคะช่องแรก เราโค้งเบาๆเลยค่ะ ไม่ต้องโค้งแบบ เวอร์วังนะคะไม่ต้องโค้งเยอะเอาเบาๆค่ะนี่ค่ะค่อยๆโค้งโค้งมาหาจุดแรกนะคะโค้งมาหาจุดแรกคือจุดนี้นะคะ เราโค้งมาหาจุดแรก แล้วเราก็จะขีดเส้นนี้เป็นเส้นตรงขึ้นไป เป็นเส้นตรงขึ้นไปนะคะพอเราขีดเส้นตรงขึ้นไปปุ๊บเราจะวัด จากไหล่ขึ้นมาเท่ากับเส้นคอหลังที่เราโค้งได้นะคะเราโค้งเส้นคอหลังได้เท่าไหร่เราวัดเลยค่ะ คอหลังคอตั้งนะคะจะอยู่ที่เก้าเซน เก้าเซนถึงเก้าเซนครึ่งจะไม่เกินนั้นนะคะถ้างั้นจะคออ้าไม่สวยตัวนี้ได้อยู่ที่เก้าเซนนะคะเราก็จะวัดขึ้นมาจากเส้นไหลขึ้นมาเก้าเซน วัดเก้าเซนแล้วก็ขีดเส้นฉากไว้เลยค่ะ ขีดไว้อันนี้ขีดเป็นแนวทางไว้ก่อนนะยังไม่ยังไม่ใช่ตัวเลขที่ที่ชัดเจนเพราะว่าเราจะมาโค้งคอทีหลัง คอเราต้องการใหญ่เท่าไหร่คะคอเสื้อเราต้องการใหญ่เท่าไหร่ตัวสีส้มที่อยู่ในหน้าปกนะคะจะอยู่ที่สามเซน สามเซนครึ่งค่ะขอโทษทีสามเซนครึ่งถ้าเราอยากได้เล็กกว่านั้นเราก็สามารถทำเล็กกว่านั้นได้นะคะเราก็วัดเลยค่ะสามเซนครึ่ง ตลอดแนวเลยค่ะสามเซนครึ่ง สามเซนครึ่ง สามเซนครึ่งแล้วเราก็ขีด ขีดเลยค่ะสามเซนครึ่งถึงตรงนี้พอถึงตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเราแต่งคอเสื้อนะคะเป็นเส้นตรงขึ้นมาอย่างนี้คอเขาก็จะตรง เราก็จะขีดเฉนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ขีดเขานิดนึงประมาณนี้นี่ค่ะ ตรงคอด้านหน้าเราจะใช้อยู่ที่สามเซนเพราะตรงช่วงที่กลางไหล่ตรงนี้ช่วงช่วงที่เขาอยู่ตรงจุดไหล่อยู่ที่สามเซนครึ่งใช่ไหมคะตรงคอด้านหน้าที่ชนเราจะใช้อยู่ที่สามเซนเราจะไม่ให้ถึงสามเซนครึ่งดีนะคะเพราะว่า เขาจะแลแบบเขาไม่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 ค่อยสวยค่ะต้องเล็กลงมานิดนึง ไม่เยอะนะคะเล็กแบบไม่เยอะ นี่ค่ะเราก็จะโค้งคอ นี่ค่ะ วาดให้สวยนะคะ เพราะจะไม่มีการแยกแล้ว เราจะไม่แยกแล้ว นี่ค่ะ ทีนี้เราจะลอกคอออกมานะคะ เส้นนี้ เราจะลอกออกมานะคะเราจะลอกคอออกมา นี่ค่ะกระดาษรองนี่จ้ะ เราจะลอกคอออกมา แล้วเราจะมาวนแต่คอจริงๆแล้วนะคะคอเสื้อจริงๆแล้วเราจะใช้เส้นนี้นะคะเวลาเราไปตัดตัวเสื้อจริงๆเราจะใช้เส้นนี้นะคะ อันนี้คือคอเสื้อคอเสื้อจริงๆ คือเส้นนี้ไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นไหมคอเสื้อที่เราจะไปตัดในตัวเสื้อนะคะเราจะตัดตัวนี้นะคะ สำหรับคอเส้นคอตรงนี้เราจะตัดเส้นนี้แต่เส้นปกเสื้อเราก็จะใช้เส้นใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาอย่างนี้นะคะตามแนวเลยนะคะตรงนี้เลย เราจะใช้ตรงนี้เลยกลิ้งออกมาเลยค่ะเรากลิ้งออกมา เรากลิ้งออกไป นี่ค่ะ เส้นไหลเราก็กลิ้งตัดไว้เลยนะคะแล้วก็เส้นจุดแรกช่องแรกเรากลิ้งไว้เลยค่ะเป็นแนวทางนะคะอันนี้คือเส้นกลางหน้า เราก็จะกะรางกระดุมตั้งแต่แรกเลยนะคะคือรางกระดุมของเสื้อสำหรับตัวที่ติดกระดุมหน้าเนาะเราจะติดกระดุมเลยค่ะ เราจะมา กะรางกระดุมเม็ดแรกเลยค่ะสำหรับ กระดุมด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้สำหรับที่ติดกระดุมนะแต่ถ้าเป็นติดซิปก็ใช้เส้นนี้ตัดวางทบเลยนะคะใช้เส้นกลางนะคะ กลางตัดถ้าสำหรับเสื้อที่ติดซิปนะคะแต่ถ้าเป็นเสื้อที่มีกระดุมหน้าเราจะต้องทำกระดุมเม็ดเล็กเกณฑ์อย่างนี้เลยนะคะ เรากิ้งปกออกมาแล้วเนาะ อันนี้ชิ้นหลังกลางหลังเราบางๆไว้ก่อนอันนี้เส้นไหลนะคะ อันนี้เส้นจุดแรก คือเส้นนี้ เราต้องกิ้งออกมานะคะ เราจะต้องทำเครื่องหมายเอาไว้ อันนี้ทำแบบง่ายๆนะคะไม่ต้องซับซ้อนนี่ค่ะเราก็จะตัดปกออกมาเราก็จะไปวนคอดูว่าเขาพอดีไหม กลางหลังอย่าเพิ่งตัดนะคะเผื่อ ขาดเหลือเราจะได้ไม่ต้องต่อกระดาษ เราไปเช็คกับแพทเทิร์นเสื้อก่อน แต่ถ้าเราอยากได้ใหญ่กว่านี้เราก็สามารถทำปกใหญ่กว่านี้ได้นะคะสำหรับคอตั้งนะคะ อันนี้เส้นไหล่ นี่ค่ะเราก็จะมาวนวนเส้นที่เราขีดตรงนี้ไว้เลยนะคะคือเสื้อเส้นคอเสื้อคอจริงนะคะที่เราจะไปตัดกับเสื้อเราจะใช้เส้นนี้นะคะเวลาเราตัด เราก็จะมาวนนะคะ ตรงเส้นนี้ที่เรากลิ้งออกมา เขาต้องตรงกันนะคะเวลาเราวนเราใช้วนเลยค่ะเราใช้วนเช็คดูเลยค่ะนี่ค่ะ เราใช้วนเขาเลยค่ะ เส้นไหล่เขาก็จะพอดีกันเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะมองเห็นเนาะเนี่ยค่ะเส้นไหล่เขาก็จะพอดีกันเลย หลังถึงตรงไหน เราใช้เส้นไหมเลยนะคะกลางหลังนี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ขีดใหม่เลย นี่ค่ะ เราก็ตัดออกเพราะเราตัดเผื่อกระดาษไว้ตั้งแต่แรก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสันทบนะคะ สันทบของคอเสื้อคอตั้งตรงนี้ค่ะ เราก็จะวน เส้นที่เรากลิ้งเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นไหลเวลาเราไปกลิ้งปก เราก็กลิ้งออกมาด้วยนะคะปกเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะแปะคร่าวๆให้เพื่อนๆดู ตัวสีส้มที่อยู่ในหุ่น ก็สร้างวิธีนี้นะคะเขาเรียกสร้างคอในตัวค่ะคอตั้งในตัวนะคะนี่ค่ะเขาก็จะประมาณนี้คอเขาจะโอบ ตั้งสวย นี่ค่ะคอเขาจะตั้งสวย ถ้าสร้างวิธีทีนี้นะคะในการสร้างปกเสื้อในตัวคอเขาจะโอบเสื้อสวยคอเรา ปกเสื้อจะโอบคอสวยมาก การสร้างคอตั้งในตัวนะคะ เพื่อนๆงงไหมเพื่อนๆลองทำดูนะคะวิธีนี้สูตรนี้วิธีนี้สวยนะอาจารย์หลายๆท่านก็จะใช้วิธีนี้กันซะส่วนใหญ่เพราะก็จะตัดให้ลูกค้าวิธีนี้ แทบทุกทุกเจ้าเลยค่ะแทบทุกเจ้าแต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้าค่อนข้างอวบหรือว่า อ้วนเราก็วัดรอบคอลูกค้ามานะคะว่าเท่าไหร่ลูกค้าไซส์ปกติจะอยู่ที่สามสิบหกเซนอย่างที่เราเรียนกันมาเนาะ สามสิบหกเซนสามสิบแปดเซนอย่างเงี้ยเราก็ไซส์แบบ ไซส์แบบทั่วไปที่เราวัดมาคือรอบคอ เราวัดมาเราก็ใช้วิธีสร้างแบบเหมือนกันค่ะเราก็จะนำคอตรงนี้ไปสร้างแบบในตัวได้เลยนะคะ แต่นี่เป็นของมาตรฐานนะคะรอบคอสามสิบหกเซน สามสิบหกเซนแต่ถ้าลูกค้าตัวเล็กก็ ตรงฐานคอตรงนี้ก็วัดออกไปสักหนึ่งเซนก็ได้นะคะหนึ่งเซนแต่นี่ที่วัดออกไปถึงเซนครึ่งคือไซส์ปกติมาตรฐานทั่วไปนะคะที่ใช้กันโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปพอจะมีประโยชน์นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ